ก่อนหน้านี้เรา เข้าใจแล้วว่า PA คืออะไร PA ใช้กับใคร PA ใช้เมื่อไหร่ แล้วก็ประเมินอย่างไร ทีนี้มาทำความเข้าใจว่า เมื่อเรารู้แล้วว่า อ๋อ PA เหรอ มันคือสิ่งที่ พูดถึงการปฏิบัติงานก็คือการปฏิบัติงานที่เราทำอยู่แล้วตามมาตรฐานตำแหน่งครูที่เราได้ สอนเด็กอยู่ทุกวันแล้วในรายละเอียดองค์ประกอบทั้ง 3 ด้านทั้ง 15 ตัวชี้วัดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เราปฏิบัติในลักษณะงานของเราอยู่แล้ว แต่ทีนี้มาดูว่าเมื่อเป็น PA เนี่ยค่ะ แล้ว PA จะทำอย่างไร ก่อนที่จะ ดูว่าเอาแล้วเราจะเขียน PA แบบไหนเหรอ นั่นก็คือเรื่องของเวิร์กช็อปในวันนี้นะคะว่าเราจะเขียน PA ยังไงที่ เขียนแล้ว student outcome เกิดขึ้นได้จริงๆ น้องแจงถามว่าคุณครูทุกคนต้องทำ PA ใช่หรือไม่ค่ะ ครูทุกคนนะคะ ครูทุกคนต้องทำข้อตกลงในการพัฒนางาน กับผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นประจำทุกปีงบประมาณค่ะ ส่วนรอบการประเมินเมื่อกี้นี้เราได้เรียนรู้จากนิยามไปแล้วว่า รอบการประเมินของ PA ก็คือรอบปีงบประมาณ ซึ่งนั่นก็คือ 1 ตุลาคมถึง 30 กันยาของปีต่อไปนะคะ ส่วนการประเมิน PA ค่ะ ในแต่ละรอบของการประเมินเนี่ยแล้วเอา PA เนี่ยไปใช้อะไรบ้าง PA ใช้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนค่ะ ใช้เป็นผลการประเมินเพื่อคงวิทยาฐานะ ซึ่งจะอยู่ในมาตรา 55 นะคะ ใช้เป็นคุณสมบัติในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะนะคะ มาตรา 54 ใช้เป็นคุณสมบัตินะคะ ไม่ได้หมายความว่าใช้ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทำไมถึงบอกว่าใช้เป็นคุณสมบัติก็คือเราเนี่ยจะต้องทำ PA เป็นส่วนหนึ่ง แล้วเมื่อเราจะประเมินเพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เราจะต้องทำอะไรบ้าง เราจะต้องมีคลิป ตอนนี้ทุกคนก็กังวลว่า เมื่อถึงรอบที่จะส่งวิทยาฐานะเนี่ยแล้วเราจะทำคลิปแบบไหน เพราะกกส.บอกว่าเกณฑ์บอกว่าคลิปเนี่ยค่ะ ต้องเป็นคลิปแบบอันคัด คือไม่ได้มีการ ตัดต่อไม่ใช่เป็นการ production ขึ้นมาเหมือนเวลาเขาทำ MV หรือเราทำคลิปวิดีโอแต่นี่คือคลิปการสอนจริงๆอย่างที่บอกว่า Key Success ของ การศึกษา ก็คือ Focus on Classroom ให้มาดูที่ห้องเรียน ค่ะนั่นนะคะก็คือเป็นที่มาว่าคลิปเนี่ยขอเป็นคลิปที่แบบ uncut แต่ก็ มีแบบ PA ซึ่ง PA เนี่ยเมื่อกี้เราก็คุยกันแล้วว่าเรื่องของ DPA ใช่ไหมคะผอ.โรงเรียนเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบที่จะนำเข้าสู่ ระบบ DPA ของคุณครูทุกคนเมื่อสิ้นปีงบประมาณค่ะ องค์ประกอบของข้อตกลงในการพัฒนางานนะคะองค์ประกอบของ PA ค่ะมีอยู่2ส่วนส่วนที่1ก็คือข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งส่วนที่2ก็คือข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนก็คือมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนส่วนที่1เนี่ยเป็นข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งอย่างที่บอกว่าภาระงานที่กำหนดไว้ว่ามีอะไรบ้างปฐมวัยสอนกี่ชั่วโมงประถมสอนกี่ชั่วโมงมัธยมสอนกี่ชั่วโมงค่ะนั่นคือภาระงานแล้วก็มีภาระงานขั้นต่ำ แล้วก็ตามมาตรฐานตำแหน่งก็คือมาตรฐานตำแหน่งครูที่เราบอกว่าเราจะเขียนในข้อตกลงเนี่ยก็คือใน3องค์ประกอบ เรื่องของการจัดการเรียนรู้เรื่องของการจัดการเรียนรู้และส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ใช่ไหมคะอันนั้น ทีนี้มาดูว่าแล้วในรายละเอียดต่างๆที่เราจะเขียนเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราดูในนิยามแล้วซึ่งก็คือเรื่องเดียวกันว่าผลการปฏิบัติงานด้าน การจัดการเรียนรู้นี่คือองค์ประกอบที่เราจะต้องเขียนนะคะด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ที่บอกว่าด้านการจัดการเรียนรู้มีอยู่เท่าไหร่คะมีอยู่8ตัวชี้วัดค่ะด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ตัวชี้วัดค่ะด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพก็คือ2 3ตัวชี้วัดค่ะทีนี้ในส่วนที่2ที่จะต้องใช้ระดับการปฏิบัติงานที่คาดหวังถ้าดูตอนนี้เนี่ยเราก็อาจจะมองไม่เห็นภาพว่าอ้าวแล้วเรื่องของ การ apply and adapt แล้วเรามันจะไปเขียนตรงไหนหรอเรื่อง solve หรือ problem มันสำคัญยังไงเรื่องของวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษริเริ่มพัฒนาคำนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงมันจะไปปรากฏอยู่ใน PA ตรงไหนอย่างไรที่บอกว่าเวลาเราเขียนค่ะเราอย่าลืมว่าระดับการปฏิบัติงานที่คาดหวังตาม มาตรฐาน ค่ะวิทยาฐานะตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะของตัวเองอย่างของผอ.ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ invent and transform ส่วนเชี่ยวชาญพิเศษก็คือเรื่องของ create and impact ก็คือสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ได้ แต่ที่สำคัญเลยก็คือข้อตกลงในการพัฒนางานค่ะจะต้องมีความสอดคล้องกับเป้าหมายและบริบทของสถานศึกษานโยบายของส่วนราชการและกระทรวงศึกษาธิการ ค่ะนี่คือ แบบข้อตกลงในการพัฒนางานที่บอกว่าแล้วเราจะเขียนยังไงเราจะเขียนยังไงซึ่งใน3ด้านนี้ค่ะใน3ด้านนี้นะคะอยากให้ทุกคนดูใน3ด้านนี้ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งนะคะอันนี้เฉพาะในส่วนนี้นะคะส่วนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลทั่วไป ที่เราจะต้องเขียนอธิบายว่า เรามี เงินเดือนเท่าไหร่ มาตรฐาน ตำแหน่งจะต้องทำอะไรบ้างของเราวิทยาฐานะไหนแต่ทีนี้ดูว่าลักษณะงานค่ะด้านการจัดการเรียนรู้ในส่วนนี้เราเอาอะไรมาเขียนเราก็เอารายละเอียดของตัวชี้วัดที่เราดูเมื่อกี้นี้ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกัน8ตัวชี้วัดใช่ไหมคะในส่วนนี้เนี่ยก็คือ task ก็คืองานที่เราจะทำเราจะทำอะไรบ้างเมื่อเราทำงานแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่างานของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จใช่ไหมคะนั่นก็คือ outcome ตามข้อตกลงที่เราบอกว่า student outcomes นั่นเลยค่ะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของเด็กเราต้องการ ให้เด็กค่ะให้เด็กเกิดอะไรขึ้น แล้วเมื่อเราต้องการให้เด็กเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงเราจะรู้ได้ยังไงนั่นก็คือตัวชี้วัด indicators คือตัวชี้วัดชี้วัดอะไรคะชี้วัด student outcome แล้ว student outcome เนี่ยเอามาจากไหน student outcome ก็ดูจากงานที่เราบอกว่าเราจะทำซึ่งงานที่เราจะทำเนี่ยก็คือ3ด้านนี้ ก็ต้องถามก่อนนะคะว่าที่ฟังมาทั้งหมดค่ะได้คำตอบของคำถามไหมคะน้องแจน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ สำหรับคำถามที่ว่าคุณครูทุกคนต้องทำ PA ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะก็คือคำตอบก็คือต้องทำ PA ทุกคนเพราะว่า เพื่อใช้ในการเลื่อนขั้นเงินเดือนเพื่อใช้ในการ ขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะและเพื่อใช้ในการคงวิทยาฐานะค่ะ
PA คืออะไร ใช้เมื่อไหร่ใช้กับใคร
PA คืออะไรใช่ไหมคะ PA ก็คือข้อตกลงในการพัฒนางานค่ะซึ่งทุกคน ต้องปฏิบัติงานก็คือมีต้องรายงานการปฏิบัติงานก็คือมีทั้งหมด2ส่วนค่ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือ
ใช้เมื่อไหร่
ใช้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะก็คือ PA ใช้ในการทำข้อตกลงในการพัฒนางานใช้เมื่อเราขอ ประเมินเพื่อ เลื่อนหรือว่าขอมีวิทยาฐานะ ใช้เมื่อ ขอเลื่อนเงินเดือนและใช้เมื่อขอใช้เพื่อคงวิทยาฐานะค่ะ
PA 1ก็คือแบบข้อตกลงในการพัฒนางานสตัวนี้ก็คือมาจากสายผู้สอนนะคะอย่างที่เรา รู้แล้วว่า PA เนี่ยใช้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาใน4สายงานใช่ไหมคะถ้าเป็นว9เนี่ยก็คือสำหรับ
ผู้สอน
สายงานสอน
สายงานสอน
ค่ะใช้สำหรับครู
สายงานสอนตำแหน่งครู
ตำแหน่งครูว10ก็คือสายบริหารสถานศึกษาตำแหน่งก็คือผู้บริหารสถานศึกษาค่ะว11ก็คือใช้กับศึกษานิเทศว12ก็คือใช้กับผู้บริหารการศึกษาสำหรับในอันนี้นะคะวันนี้นะคะอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปใน section ที่2ก็คือการ workshop PA workshop นะคะ มีอะไรที่เราจะต้องเขียนใน PA บ้าง ลองดูนะคะว่าซึ่งรอบปีงบประมาณสำหรับในครั้งนี้ก็คือจะเป็นปีงบประมาณ 2565 ค่ะในระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ซึ่งแบบอันนี้นะคะ แบบตัวอย่างนี้ก็คือสำหรับครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะเพราะฉะนั้น ตัวอย่างแบบที่ยังไม่มีวิทยาฐานะค่ะน้องแนนกับน้องแจงก็คือสามารถที่จะเอาค่ะใช้แบบนี้ได้เลยถ้าเป็นของพี่แป้นแบบตัวนี้ก็คือแบบ PA 1 สเช่นเดียวกันแต่ตรงนี้ก็จะวงเล็บว่าวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษค่ะเช่นเดียวกันสิ่งที่เราจะต้องเขียนก็คือ ข้อมูลทั่วไปของผู้จัดทำ PA ก็ปกตินะคะข้อมูลทั่วไปก็ชื่อนามสกุลตำแหน่งโรงเรียนสังกัดอะไรบ้างรับเงินเดือนในอันดับคศ1 เท่าไหร่ อัตราเงินเดือนเท่าไหร่ ทีนี้มาดูว่าประเภทของการจัดการเรียนรู้สำหรับโรงเรียนเราเนี่ยก็คือ อยู่ในห้องเรียนค่ะ วิชาสามัญหรือวิชาพื้นฐาน แต่ถ้าสำหรับที่สอนปฐมวัยโดยเฉพาะก็จะต้องมาเลือกตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเรื่องสายอาชีพการศึกษาพิเศษ หรือว่าการศึกษานอกระบบเนี่ย อันนั้นก็แล้วแต่ว่าผู้ที่จะทำ PA เนี่ยค่ะ ตรงกับส่วนไหนใช่ไหมคะ บอกว่า เมื่อ PA เมื่อข้อตกลงในการพัฒนางานก็คือ การที่ครูแสดงเจตจำนงตามนิยามศัพท์แสดงเจตจำนงในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ไว้กับผู้อำนวยการสถานศึกษา เราต้องทำอะไรบ้าง นี่คือภาระงาน ภาระงานในส่วนนี้ได้มาจากไหนคะ ภาระงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู ที่กำหนดไว้ว่าถ้าเราเป็นสถานศึกษาที่สอนปฐมวัย เราจะต้องสอนกี่ชั่วโมง ถ้าเราสอนประถมศึกษา เราจะต้องสอนกี่ชั่วโมง กิจกรรมแนะแนวกิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมชุมนุม งานเหล่านี้เนี่ย เป็นภาระงานที่เราทุกคนได้รับมอบหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูว่างานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เนี่ยในสิ่งที่เราทำในส่วนนี้เนี่ยกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการศึกษาเท่าไหร่